สรุปผลการปฏิบัติงานประจำวันที่ 20 และ 21 กันยายน 2564 นายอภิชาติ ลิ้มสุวรรณ นายกเทศมนตรีมอบชุดตรวจ ATK ให้กับโรงพยาบาลเกาะพะงัน เก็บขยะทำความสะอาด บริเวณหน้าท่าเรือท้องศาลา ลงพื้นที่ตรวจและเก็บขยะทำความสะอาด ถนนเส้นบ้านในสวน ซ่อมแซมระบบไฟฟ้าบริเวณถนนเส้นในนา บ้านในสวน ซ่อมแซมระบบไฟฟ้าบริเวณถนนเส้นท่าเรือหัวเทียนบ้านใต้ พัฒนาทำความสะอาดบริเวณถนนสายม่วงใหญ่ในวก พัฒนาทำความสะอาดบริเวณท่าเรือหัวเทียนบ้านใต้ พัฒนาทำความสะอาดบริเวณโดยรอบเทศบาลตำบลเกาะพะงัน ทำความสะอาดจัดสถานที่เพื่อรองรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ลงพื้นที่เพื่อสำรวจแหล่งน้ำคลองบางจารุ ตัดกิ่งไม้บริเวณถนนหน้าลานจอดรถท่าเรือท้องศาลา พัฒนาบริเวณท่าเรือในวกสวนวัด ตรวจตราดูแลเครื่องมือเครื่องใช้ เพื่อให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ส่งอาหารสำหรับผู้ที่ถูกกักกันตัวที่ LQ
ติดต่อ สอบถาม แจ้งปัญหา Facebook สำนักงานเทศบาลตำบลเกาะพะงัน เบอร์ติดต่อ 0773770600 ถึง 2